Yo what's up my comrade นะฮะ ก็กลับมาอีกแล้วฮะ แบบนับวันนับวันนะฮะ ยิ่งเสียสติขึ้นทุกวันเลยกูเนี่ย วันนี้ผมไปสรรหาของเล่นใหม่จากShopee แล้วนะฮะ แม่ง มีอะไรให้กูซื้อเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวโชว์ตัวกันนะฮะ มีอะไรต้องเก็บไหมวะ ไม่ได้มีมั้ง อันนั้นมันบ็อกเซอร์กูนี่หว่า โต๊ะแม่งโคตรเกะกะเลยสัสโอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยเลยสัส แม่ง กูก็ไม่ได้ดูอ้วนขนาดนั้นนะ ไอ้เหี้ยแค่น้ำหนัก70กว่าเองนะฮะ ต้องลดแหละไอ้เหี้ย คือถ้าอยากให้หุ่นมัน slim กว่านี้คือกูคงไปถึงแบบ skinny ไม่ได้นะฮะ คงได้แค่ slim นะฮะ คืออย่างน้อยขอหุ่น slim slim หน่อยก็ดีขึ้นฮะ มันจะได้หาชุดใส่ง่ายกว่านี้ นั่นแหละ โอ้โคตรเซ็งเลยช่วงเนี้ยมันมีแต่อะไรไม่รู้ นี่คือวิธีการเลียแผลของผมเองฮะ ผมกะจะมาให้มันจริงจังนะคลิปเนี้ยแต่ว่าแบบไม่เอาไอ้เหี้ย บรรยากาศมันอาจจะพิลึกไปนะฮะ ซื้อถุงน่องใหม่มาเลยนะ เป็นถุงน่องแบบครึ่งตัวไอ้เหี้ยแบบเวลากู แบบเข้าห้องน้ำกูเหนื่อยมากเลยนะแบบไอ้เหี้ยกูไม่สามารถใช้ไอ้โถฉี่ที่มันอยู่ข้างนอกได้อะไอ้สัสกูต้องเข้าห้องน้ำอะไอ้เหี้ยเพื่อที่จะแบบปลด เข็มขัดปลดซิปออกแล้วก็แบบปลดตะขอแล้วก็แบบเอาอะไรวะ เพื่อที่จะดึงแบบ มึงคิดเนี้ยนี่คือบ็อกเซอร์ข้างนอกนี่คือถุงน่องข้างในกูต้องดึงออกจึ๊กอย่างเงี้ยเพื่อให้มันออกมาหมดเลยมึง get ไหม ไอ้เหี้ยแบบโคตรเหนื่อยอะแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวกูก็รำคาญแล้วอะไอ้เหี้ยแบบกูไม่ต้องแบบ กูต้องมึงดึงคือแบบถุงน่องอะมันครึ่งตัวมึงไอ้เหี้ยมึง get ไหมแต่มึงไม่หนาวเลยเว้ย แม่งไม่หนาวเว้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ มันรู้สึกอุ่นอยู่นิดๆหน่อยๆอะมันจะไม่หนาวเลยเพราะว่าถุงน่องไอ้สัตว์ถุงน่องครึ่งตัว ไอ้เหี้ย โคตรเจ๋ง นะเนื่องจากว่ากูเป็นคนที่มี body hair ฮะ แม่งหลายๆอย่างแบบ ที่ดับฝันชายหลายๆคนนะฮะคือ body hair สัตว์ <laughs> มันจะมีมีมอยู่แบบทำไม อะไรที่จะมาอยู่ผู้ชายให้แต่งตัวแบบนี้มันจะเป็นชุดสวยๆใช่ไหมไอ้ที่แล้วมันจะมีคนว่าแบบโคตรกระเตียว body hair แหละไอ้หนุ่มไอ้เหี้ยแล้วก็แบบ fat ไอ้เหี้ยคือแบบ <laughs> กูเชื่อฟันยังไม่ได้ดัดเลยนะฮะไม่อยากดัดฟันแล้วอ่ะแบบต้องพอรู้ว่าโอ้กว่าจะดัดฟันมันต้องไปตรวจนู่นตรวจนี่กูแบบโอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูว่ากูน่าจะแบบไม่ได้ดัดอ่ะไอ้เหี้ยกูน่าจะมีโรคเหี้ยไม่ได้ไปหมดอ่ะสัสโรคปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแม่งแต่โคตรชอบเลยอ่ะ ชอบใส่แบบ จริงๆผมมีกระโปรงอย่างนั้นมันเป็นชุดคอสเก่านะฮะ จากคอสตัวละครในคาคิกุรินอ่ะไอ้อะไรว่ายูเมโกะกูไม่เคยถ่ายลงช่องกูไม่เคยถ่ายลงที่ไหนไอ้สัส กูแบบรู้สึกว่ามันยังดีไม่พอฮะ เดี๋ยวไปหาก่อนกระโปรงที่ไหนวะอย่างนี้ปะ ไม่เห็นหลังกูไหมแต่ด้านหลังอ่ะมันไม่ได้จัดเลยด้านหลังกูแบบมัดง่ายๆไปเลยไอ้เหี้ย ด้านหลังผมมัดง่ายๆไปเลยฮะเพราะว่า กูไม่มีใครช่วยกูจัดอะเวลาถอดกูเมื่อยแขนมากนะเว้ยไอ้เหี้ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยอะ แบบโคตรเมื่อยแขนเวลาถอดกูต้องแบบ คือมึงเคยเห็นชุดว่ายน้ำไหมที่มันจะมีตัวซิปอะมันจะมีเชือกที่มันเอาไว้แบบแค่เอื้อมไปด้านหลังมันก็ดึงได้แต่อันนี้มันแบบกูต้องเอื้อมมาแบบอย่างเงี้ยแล้วกูก็ต้อง เอามือหนึ่งดึงเสื้อดึงชุดไว้อะแล้วค่อยถอยซิปลงอะให้มันไปครึ่งทางอะแล้วกูค่อยเปลี่ยนท่าเพื่อที่จะซิปลงอีกทีนึงเก็ตไหมแล้วไอ้ผ้ากันเปื้อนแค่นี้แม่งใส่ยากชิบหายสัส งงไอ้เหี้ยมันมาสอดกระโปรงสวยมากนะแต่กระโปรงแม่งสั้นชิบหายไอ้เหี้ย กูนั่งแล้วกูต้องแบบ เอามือกดกระโปรงลงอะเวลากูนั่ง คืออยากลองแต่งหญิงออกไปข้างนอกนะกูว่ามันน่าจะเคิร์ดเว้ยกูไม่สามารถให้ความสดใสกับใครได้กูได้ให้แต่ความเคิร์ดอะเอาไหม คำสาปติดตามมึงมึงจะนอนไม่หลับทั้งคืนทั้งฟาดอะ หน้ายังไม่ค่อยล้างเลยนะเพิ่ง ปฏิวัติ revolution ไอ้เหี้ย เอาแมสออก คนหลายคนบอกว่าใส่แมสทำไม ไม่รู้ นี่อะไรอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว คือแบบหลายคนบอกว่าใส่แมสทำไมไม่รู้เนี่ยไม่รู้กูไม่รู้อ่ะกูแค่ติดนิสัยมาจากโควิดใส่แล้วรู้สึกชินรู้สึกสบายใจ นะฮะแต่ตอนนี้ต้องถอดออกละหนึ่งเลยคือมันใส่ที่อะไรทั้งวันอ่ะหน้ามันมันไอ้เหี้ยแล้วมันแบบ มันสิวมันเป็นสิวเห็นไหม คือถอดล้างหน้าหน้ากูนุ่มขึ้นเยอะเลยแต่ต้องเอาพวกริ้วรอยพวกนี้ออกไปให้ได้ก่อนรำคาญหนวดด้วยกลายเป็นกูต้องมาโกนหนวดแบบแทบจะบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยนะเพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่มีหนวดกูไม่ชอบไอ้เหี้ยกูร้อนเลยสัส ผมเอาไปตัดผมทรงไหนดีตัดลองทรงเหมือนเดิมดีไหม คือแบบกูว่ากูตัดทรงไหนไม่น่าเข้าอ่ะไอ้เหี้ยแบบน่าจะเคิร์ด จริง แบบผมไปเห็นโพสต์หนึ่งแบบโอ้แม่งมีคนแต่งหญิงออกไปเที่ยวข้างนอกคือแบบเชี่ยกูอยากแต่งหญิงไปเที่ยวข้างนอกบ้างอ่ะแต่กูน่าจะโดนบ้านด่าไอ้เหี้ย <laughs> ก็จะโดนบ้านกูด่าตายแน่เลยเหี้ยแบบ แม่งโคตรเคิร์ดอ่ะไอ้สัส มีฉลามน้อย ฉลามเจ๊กไอ้เหี้ย ไม่ได้ไปเอามาจาก อะไรนะ ไอเกียนะฮะอยากไปไอเกียเหมือนเพื่อไปซื้อไอ้ตุ๊กตาฉลามเนี่ยแต่สิ่งที่ผมมีตอนนี้คือมีฉลามเจ๊กฮะกูซื้อมาจาก จีนไอ้เหี้ยไม่กูไม่ได้ไปที่จีนนะกูสั่งของจากจีนมา Shopee นะ ไม่เป็นไรนะฮะเรามีเจ๊กไอ้เหี้ยเรามีงานเจ๊กอยู่เหี้ย แต่ผมมีอีกออฟฟิศหนึ่งนะเอาไว้คลิปหน้านะฮะนั่นแหละฮะผมเริ่มปฏิบัติการเลียแผลตัวเองฮะกูไม่รู้ว่ากูจะเรียกอะไรกูก็เป็นแค่ไอ้คนเบียวทหารปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงเก็ตไหม คือเบียวทหารก็ไม่ได้แบบรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะแค่แบบชอบมากๆเรื่องประวัติศาสตร์กับการทหาร ถ้าเจาะลึกเข้าไปก็พวกสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2พวกสมัยศตวรรษที่17พวกยุคนโปเลียนอะไรเงี้ยแล้วก็พวกอัศวินนิดหน่อยๆนะฮะ อัศวินนี่ส่วนใหญ่จะเน้นไปแบบทางแฟนตาซี มีข้อความอะไรมันเข้ามาเยอะไหม หลังๆมาครับแบบเจอปัญหาสแกมเมอร์แบบเครียดเลยแบบน่าจะเป็นผีบ้าตายครับเดี๋ยวนี้มันมีสแกมเมอร์เยอะไปหมดนะฮะ ระวังเลยให้ดีนะไอ้ romance scam อะ ที่น่ากลัวนะโอ้ romance scam ยิ้มทำไมวะที่กูโดนแล้วไอ้เหี้ย โดนมากี่รอบแล้วไม่จำ romance scam ไอ้ควายแม่งกูไม่อยากยุ่งแล้วไอ้เหี้ย romance scam ไปไกลๆเลยกูอยากจะปลีกนิเวศมาอยู่คนเดียวเลยเหี้ยแม่งกูไม่อยู่คอมมูมึงแล้วคอมมูมึงนี่มันน่ากลัวไอ้เหี้ยไอ้คอมมูนรกสีเทา ต้องลดน้ำหนักฮะ เวลาอยู่ อีก4 เดือนอะตีไปเต็มๆแล้วกันคือกูไม่ได้ป่วยแค่ไม่ต้องเป็นห่วงกูไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะฮะแค่4 เดือนนะฮะก็จะจบแล้วนะปวช 1กูทิ้งระเบิดไว้ <laughs> ระเบิดไว้เต็มเลยเฮ้ยเอ้ยเดือนหนึ่งกูชิบหายแน่แค่เดือนเดียวนะถ้าเกิดมันมาโป๊ะตอนสุดท้ายกูบอกแล้วกูโดนไอ้เหี้ย กูเละ ในตอนที่กูยังยิ้มออกฮะกูอยากจะบันทึกอะไรแบบตลกโปกฮาไว้ นะฮะ ก่อนที่กูจะยิ้มไม่ออก ก่อนที่กูจะชิบหายนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวกูมาร้องเพลงเคิร์ดๆดีกว่าไอ้เหี้ยแบบ ร้องเพลงเวอร์ชันกูไอ้เหี้ย อยากร้องเมทัลเนี่ยแต่กูวากไม่ได้วากแบบ เหี้ยเสียงกูหายจริง วากมันต้องแบบเสียงอาชีพแบบมันจะแบบว้าแบบ ได้กว่าแต่ว่าว้าแบบเป็นเสียงปกติอะมาแล้วมันดูแบบ แบบเหี้ยแบบมันไม่ได้เลยเหี้ยมันเคิร์ดชิบหายเลย หลังๆมาไปฟังอะไร Slipknot โคตรมันอะ Slipknot กับ Rammstein เหี้ยแม่งโคตรสนุก Du Hast อะ <laughs> ทั้งเพลงไม่มีอะไรเลยแบบ Du Hast Du Hast เนี่ย โคตรสนุกอะจริง รู้สึกคลายเครียดแต่ตอนนี้หูขวาผมก็มีปัญหา <laughs> แบบทำไมหูขวากูไม่ได้ยินเบากว่าหูซ้ายวะไอ้สัตว์ฟังเพลงโคตรขัดใจมันเป็นที่หูฟังเป็นที่อะไรวะซ้ายแม่งแบบหูขวากูตลอดเลยแบบไม่ที่ตาก็มองไม่ค่อยจะเห็นเนี่ยคือบางคนสงสัยเว้ยว่าทำไมกูมองแบบตามันดูเหมือนคนอารมณ์เสียส่วนหนึ่งคือกูไม่มีอะไร happy กับชีวิตอะกูไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะทำหน้ายิ้มแฉ่งยังไงแล้วก็แบบอีกส่วนหนึ่งคือกูมองไม่ค่อยเห็นไอ้เหี้ยกูต้องเพ่งสายตาไอ้เหี้ยไม่ได้อ้างนะอันเนี้ยแต่คือกูมองไม่ค่อยเห็นจริงๆว่าแบบไกลๆอะแบบกูก็มองไว้ก่อนว่าแบบมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าเหี้ยมันก็ต้องเพ่งสายตานิดนึง แค่แบบนั่งดูทีวีเงี้ยผมพาดูบ้านเลยแล้วกันเล็กๆน้อยๆผมให้ดูเว้ย เอาเป็นว่าไอ้มึงเห็นห้องนี้ไหมมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมกำแพงนี้ถึงตรงกำแพงเนี้ยแค่เนี้ย แบบ แค่นี้เว้ยมัน แต่มึงตีภาพไปกำแพงเนี้ยมันไอห้องเนี้ยมันกว้างกว่าอีกนิดนึงอ่ะคือมันมองไม่เห็นละ แบบ กี่เมตรไม่รู้ว่ากี่เมตรเว้ยกูงี่เง่าเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องการวัดระยะอะไรพวกนี้มากไม่แปลกใจเลยกูกะระยะอะไรกูกะไม่ถูกเลยแบบเหี้ยมันเล็กเกินใหญ่เกินแค่แบบแม่งไปทำงานก่อสร้างนี่ชิบหายแน่ดีนะที่กูไม่ได้เข้าโยธาเหี้ยกูเข้าโยธากูบ้านแม่งเน่าไอ้เหี้ยให้กูไปสร้างอ่ะ โอ้เหี้ยแบบมันเอียงมันเบี้ยวมันไม่ตรงไอ้เหี้ยแบบโอ้ เคิร์ชิบหายเลยกูเนี่ย แต่ชอบมากนะใส่แบบ พวกกระโปรงแล้วสนุกมากเลยใส่พวกถุงน่องกับกระโปรงแล้วสนุกอ่ะรู้สึกสนุกอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะแต่แบบสนุกมากเลยเวลาใส่กระโปรงถุงน่องหรือว่าแบบพวกชุดเดรสพวกเนี้ยเหี้ยโคตรสนุกสนุกที่ไหนใส่กางเกงจนเบื่อแล้วชีวิตเนี่ย จริงอยากใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกอยากไปแบบเข้าร้านพวกขายเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็ลองไปเลือกซื้อชุดดูนะเพราะว่ามันมีหลายแบบให้เลือกกว่าในออนไลน์อ่ะ get ไหมถ้าเราไปพวกร้านขายเสื้อผ้ามันจะแบบมันจะเลือกได้เลยว่าเราอยากได้กระโปรงตัวไหนได้เสื้อตัวไหนแต่ว่าแบบ มึง get ไหมมึงดูหน้ากูไอ้เหี้ย หน้ากูเดินเข้าเซเว่นพนักงานเซเว่นยังบอกว่าน้องมาหาเรื่องเหรอไอ้เหี้ย ไม่อยากหาเรื่องพี่ผมมาซื้อของ เงินก็กำอยู่อันนี้เรื่องเกิดขึ้นจริงกับผมนะ คือแบบกี่ปีแล้วอะน่าจะเกิน3ปีแล้วมั้งคือแบบตอนนั้นมันเป็น 6 โมงเย็นแล้วกูยังอยู่โรงเรียนอยู่เลยนะเพราะตอนนั้นเครียด คิดอะไรคิดการใหญ่แต่ว่าไม่ทำหิวข้าว ทุกครั้งที่ผมคิดการใหญ่ฮะผมจะหิวข้าวนะฮะ ผมก็เลยไม่ทำละไปกินข้าวนะฮะซื้อข้าวเซเว่นตอนนั้นติดข้าวกะเพราเซเว่นมากมันอร่อยนะฮะไม่รู้ทำไมแต่แบบอร่อย ก็ไปซื้อเนาะแบบปกติเซเว่นที่ผมไปอ่ะมันจะแบบ สามารถให้เอาไปเวฟก่อนได้แล้วก็ไปเดินซื้อของแล้วก็พอของเวฟเสร็จก็ค่อยเอาของมาจ่ายเงินพร้อมกับข้าวแต่เหมือนเซเว่นตรงนั้นเขามีโปรโตคอล ต่างกันหรือว่ามันอาจจะเป็นทุกเซเว่นก็ได้กูก็ไม่แน่ใจตอนเนี้ยคือต้องจ่ายตังก่อนแล้วค่อย ถึงจะเวฟ นะผมก็เลยแบบโอเคจ่ายตังค์แล้วกูไม่ไปซื้อน้ำละกูก็เลยจะยืนรอแล้วกันนะคือเรื่องทางที่มันแคบเว้ยกูก็เลยแบบไปยืนข้างๆเพื่อไม่ให้มันขวางทางเลยถ้าเกิดยืนรอตรงหน้าเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยแม่งมันจะติดกูแล้วมันจะไม่มีใครเดินผ่านได้อย่างเงี้ยไหมกูก็เลยไปเดินรออยู่ตรงข้างเคาน์เตอร์เว้ยคือเคาน์เตอร์มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบอย่างนี้โค้งอย่างนี้แล้วตรงเนี้ย อ่ะมันจะเป็น shelf ของพวกแช่เย็น อะไรพวกเนี้ยกูก็เลยไปยืนอยู่ตรง shelf ของแช่เย็นเนี้ย แล้วก็ทีเนี้ยแม่งก็มีพนักงานเดินมาบอกน้องน้องเป็นไรมันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า น้องเหมือนมาหาเรื่องเลยนะแบบกูแบบฮะ ผมซื้อข้าว ผมซื้อข้าวผมรอข้าวผมอยู่ข้าวผมเวฟอยู่เนี่ย ทำไมกูแบบกูโกรธมากแบบพนักงานเขาแบบอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วไป คือแบบฮะ เฮ้ครับ ชุดนักเรียนกูก็ใส่อยู่ ไอ้เหี้ย คือแบบถ้าเกิดอยู่ดีๆกูแบบใครไม่รู้ปิดหน้าปิดตาตอนนั้นไม่ได้ใส่แมสด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบ อะไรวะกูซื้อข้าวเหี้ยแมสก็ไม่ได้ใส่นะ แบบหาเรื่องคือถ้าเกิดใส่แมสกูยังพอเข้าใจนะเพราะแบบกูเหมือนคนโมโหเหี้ยจริงๆแต่แบบ เขาแบบอะไรวะกูมาซื้อข้าวทำไมวะมีปัญหาอะไรวะเหี้ยแม่งก็ไม่ใส่กูมาซื้อข้าวกูก็จ่ายตังค์แล้วกูรอข้าวกูเหี้ยมึงให้กูไปยืนรอหน้าเคาน์เตอร์เหรอวะเหี้ยแม่งถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นมาแล้วแบบกูมาขวางทางเขาจะทำไงวะ จริงไหม ช่างมันนะผมแบบบางวิชาผมยังไม่ได้เข้าเรียนเลยนะตอนนี้ <laughs> โคตรเคื้อเลยอ่ะแม่งอยู่ไหนกูก็เหี้ยเหมือนเดิมนะไม่มีอีกแล้วนะไอ้ นักวิ่งผลัดไม่มีอีกแล้วอ่ะไอ้ที่รักของผอ.เหี้ย มีแค่ไอ้หนังหมาโดดเรียน เข้าเรียนไปก็ไม่เรียนไอ้เหี้ยงานก็ไม่ทำไม่ทำเหี้ยสักอย่าง <laughs> งานอะไรก็ไม่ทำตอนนี้ เหนื่อยเกมยังไม่อยากเล่นเลยตอนนี้เอาวีกูท้อมากอิกกี้กูแบบเหนื่อยอะแม่งเล่นแรงกูไม่เล่นอิกกี้ แม่งได้เล่นแต่แบบไอ้ที่เรียน fighter ผมเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์แล้วกูเล่นแต่ fighter ไอ้เหี้ยกูบอกกูเป็นผีบ้าไอ้เหี้ยแบบเล่นแต่โอเมนกับทาร่าเนี่ย แบบ กูจะเป็นบ้าตายแล้วไอ้เหี้ยมึงหยุดดิมึงให้กูเล่น mage บ้าง กูแบบลงแรงเลยแม่งก็เล่นเนี่ย fighter กูไป แบบธรรมดากูก็แพ้ แบบทีมแม่งโคตร Amazing แย่ง mage เอาปลาไม่มีแม่งโคตรโคตรอภิมหา carry 3ตัวเงี้ยโอ้โห แม่งโคตรโหดอะ แม่ง โคตรตึงอะแบบกูไม่รู้เล่นยังไงแล้วอะแบบเหี้ยกูแบบ ท้อกับเอาวีใหม่ กิจกรรมลูกแก้วก็ลืมแลกของอีกคือแบบโอ้ยแม่งอุตส่าห์ที่สะสมมาเกือบ 4,000 อย่างน้อยเอาไปแลก 2,500 ได้ skin limited ก็ยังดีฮะเพราะว่าเพื่อนสนิทผมมันไม่ยอมมาใส่ ไอ้โค้ดให้ฮะเพื่อนสนิทผมตอนเมื่อก่อนอะ ตอนที่ผมยังอยู่อันนี้มัธยมในระบบที่ไม่ได้มาอยู่ อะไรนะเทคนิคอะ แม่ง ถ้าเกิดมันมาใส่โค้ดให้ผมผมจะมี26ลูกแก้วอะแต่มันไม่มาใส่เว้ยกลายเป็นว่ากูวืด แล้วกลายเป็นวันนี้กูเพิ่งรู้ว่ามันกิจกรรมมันหมดเมื่อวานเที่ยงคืนกูก็แบบเฮ้ยลืมแลกชิบหายกูแบบ เจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกินไอ้เหี้ย skin ริมูรุก็เกลือนะแต่ไม่เป็นไรเราปลอบใจตัวเองได้ว่า เรารักอิกกี้ที่เป็นอิกกี้ฮะแล้วไม่ได้รักริมูรุสักหน่อยใช่ไหม คือก็ชอบริมูรุแหละแต่แบบ เฉย อิกกี้อิกกี้อิกกี้ อยู่กับอิกกี้ตลอดไปเฮียแม่งเอ้ย ท้อ <laughs> กูท้อ แม่ง เกลือยิบหาย skin ฉี skin มิลิมฉีกูว่าไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อะแต่แบบเพราะกูไม่ได้เล่นฉีเท่าไหร่ มันเล่นยากแค่สำหรับกูนะไม่ชินเท่าไหร่เล่นโอเมนเล่นแบบทาร่าเล่นง่ายกว่าฮะ <laughs> มันซื้อแอทิกมาแบบ <laughs> แม่งตัวแม่งอย่างเขินเลยมึงเล่นแบบโอ้ damage เหี้ยอะไรวะเบาชิบหายเหี้ย แอสทริกแบบ ในยุคกระโปงไอ้เหี้ย แบบ ดาบเหี้ยอะไรวะไม่มีกระดาษของเล่นฟันเหี้ยอะไรใครไม่เป็นหาอะไรเลยไม่มีแค่แบบ ulti อะที่มันพอมี damage อะอันแต่ถ้าอื่นเหี้ยอะไรตีธรรมดาแบบมันเบามาก คือแบบโอเมนตีธรรมดามันยังแรงกว่าไอ้เหี้ยทาร่าตีธรรมดาแม่งยังแรงกว่า สำหรับกูนะคือแบบ โอ้ เล่นทาร่ากูยังได้ kill อ่ะไอ้เล่นแอทิกกูแบบ เหี้ยให้กูท้อไม่อยากพูดถึงเรื่องเกมแล้วฮะ War Thunder Mobile มึงไปทิ้งไอ้เหี้ยแม่ง แต่อย่างน้อยแบบกูยังไม่แบบโมโหเท่า World of Tanks อะ World of Tanks กูแบบเลิกแล้วเลิกไปเป็นปี2 ปีแล้ว แต่ว่า War Thunder Mobile เนี่ยแบบ อย่างน้อยเหลือเกมที่มันเอาไปฆ่าเวลาหน่อย get ไหม อันนี้ผมจะลงคลิปแบบผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรอาจจะตั้งชื่อคลิปอะไรแปลกๆแล้วนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆฮะผมจะใส่อะไรตลกโปกฮามาถ้าไม่ใส่ชุด maid ก็ใส่ outfit อะไรที่มันเป็น mix and match แบบดูตลกตลกฮาๆมาแล้วก็มานั่งบ่นให้ฟังเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเท่าที่เวลาผมมีอานะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อไม่มีอะไร กระเป๋าดูกระเป๋าผมดิ กระเป๋า งอหมดแล้วโอ้โหฝุ่นเกิดเลย ไม่เก็บให้ดีๆซื้อมาอย่างแพงเลยนะไอ้กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าแบรนด์อะไรไม่รู้อะแต่ว่าแบบ มันเป็นแบรนด์อะ get ไหมกูจะเอาหน้ามาใกล้กล้องทำไม ลืมโชว์เลย figure ราคาทั่วๆไปนะฮะโกมันเซอร์ไอโชวี่กับ ว่าฝุ่นจับหมดแล้วไม่ได้มีเนื้อกูใส่ ยูคาริ เป็นงานถูกๆประมาณ500กว่าบาทไม่ถูกนะเอาจริงๆสำหรับคนที่ไม่มีรายได้แต่ถ้าสำหรับคนที่มีเงินเดือนมันอาจจะเป็น figure ราคาถูกราคาย่อมเยา ในซีรีส์ Girl und Panzer ที่เอาไว้สะสม คนอื่นเรียก Girl and Panzer นะกูเรียก und Panzer ติดไอ ภาษาเยอรมันอะไรมันคืออุ่นด้วย อุ่นก็อุ่นอุ่นก็คือและนี่แหละในภาษาเยอรมันอุ่นก็คือ and อะแต่แบบมันเขียนอุ่นกูเรียกว่าอุ่นเถอะไอ้สัส เห็นไหม เรียกอุ่นจนชินไปแล้ว ไม่แต่แบบไม่ได้ยืนมันไม่เห็นข้างบนกูทำอะไรฮ่าๆหน่อยดิ แม่ง กูทำอะไรอ่ะกูไม่เคยมีโต๊ะอยู่เลยเนี่ยกูยืนไม่เห็นแค่นี้ เนี่ยจริงมันมีกระดูกตรงนี้ไหม มึงก็ไม่เห็นอยู่ดี นี่ขนาดกูสั่งแบบไซส์ สำหรับสูงประมาณ172ถึง182เลยนะเว้ย ซื้อถุงน่องใหม่ไหมมันเป็นถุงน่องครึ่งตัวนึงเดี๋ยวกูให้ดู มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกถุงน่องครึ่งตัว กูไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์ไอ้เหี้ยไม่ได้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  นี่ เหี้ยแบบว้าว ดูดิ เหมือน คนบ้าเลยไอ้เหี้ยแบบ กูหาอะไรเล่นอยู่วะไม่มีอะไรเล่นอ่ะ กูมีแค่เนี้ยมึงให้กูทำอะไรวะ นี่นะ เหงาแหละไอ้เหี้ยเหงาเหี้ยไม่รู้กูเนี่ย ไปเนี่ย นี่นะ หลักสูตรง่ายๆฮะ จะเกิดคอมมันเสียนะฮะ มีตะไบนะฮะเอาตะไบตีแม่ง เอาตะไบตีแม่งไม่มีประแจเหี้ยเอาตะไบตีแม่งไอ้สัส มันไม่ตีหรือว่าไอ้คอมพิวเตอร์เหี้ยพังเหรอมันเป็นมุกเห็นนะอย่าไปหาทำนะเว้ยพังนะเว้ย คือมันเป็นเหมือนหลักสูตรมาตรฐานอยู่แล้วอะที่มันจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเมื่อเราสมัครอะ เก็ตไหม ก็มีพวกตะไบ มีพวก ไม้ทีเป็นแบบพลาสติกแล้วอะเมื่อก่อนมันเป็นอะไรนะเมื่อก่อนมันเป็นไม้แล้วบอก ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นพลาสติกแบบบางๆบางๆนะฮะไม่หนาเลยแม่งแบบถือทีกูกลัวหักมากแต่กูก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเรียนคอมส่วนใหญ่มันก็อยู่กับคอมมันไม่ได้ใช้พวกอะไรพวกนี้แต่ถ้าเรียนสาขาอื่นน่ะได้ใช้อยู่นะฮะพวกตะไบพวก ไม้ทีเนี่ย ไม้ทีเนี่ยจะได้ใช้กับพวกโยธานะเพราะวัดนู่นวัดนี่ ส่วนตะไบนี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ช่างกล น่าจะประมาณนั้น เซ็งมากเลยอะแบบ ถ้าเกิดผมใจกล้ากว่านี้ผมก็ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นลงหลุมไปแหละ <laughs> เครียดไอ้เครียดหมอยังไม่ไปหาเลยแบบโอ้ยขนาดพูดปล่อยคือที่ซื้อชุดเมดมาได้เนี่ยเพราะว่าอาศัยจังหวะที่ทุกคนอ่อนไหวอะ ซื้อชุดเมดมาฮ่าๆอันนี้ใส่รอไว้อาทิตย์ด้วยจริงๆใส่ไปละตอนประมาณ4 โมง 5 โมง 5 โมงกว่า แต่ว่าเพื่อลองเทสดูก่อน แล้วก็ใส่ทีตอนเนี้ยประมาณใกล้ๆทุ่มหนึ่งเพื่อที่จะอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวกวนตีนคนในบ้านนี่ฮะ โทรศัพท์ผมก็เก่าอะแทบจะใช้ไม่ได้ละ บ้านผมมีปัญหาเยอะตอนเนี้ย ปัญหาทะเลาะกันก็มีนะฮะแต่ไม่ค่อยทะเลาะกับผมละเพราะว่าผมแบบรั่วแล้วอะ <laughs> มึงเข้าใจไหม มึงแบบถ้ามึงทะเลาะกับคนแบบรั่วๆได้อะมึงไม่ใช่คนแล้วอะไอ้เหี้ยมึงใจร้ายมากถ้าเป็นอย่างนั้นอะแต่อย่างน้อยแบบไม่ยังเป็นคนไม่ทะเลาะกับคนรั่วอย่างกูแล้วไอ้เหี้ยดีนะฮะ ปล่อยกูอยู่ที่ชอบที่ชอบกู แบบแต่ก็แบบห้ามนิดนึงเพราะว่ากูจริงๆกูเป็นคนที่ใช้เงินไหลเป็นน้ำมากนะ เฮียเอาจริงผมมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากคือแบบอยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไอขอบโต๊ะทำงานที่มันไอตัว safety มันหลุดประสบเอ้ย จริงๆผมอยากลองมานั่งแบบ ไลฟ์สด ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเดี่ยวได้ไหมฮะมาเล่าเรื่องแบบอะไรสักอย่างหนึ่งให้ฟังอะ แต่ว่าแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากเล่ามากเกี่ยวกับพวกเรื่องสีเทาอะไรพวกนี้ผมว่ามันฮาเว้ย คือมันไม่ตลก ตลกแบบรอเรือมันไม่ตลกเว้ยแต่ว่าแบบ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันฮามากนะแบบ คือ รัฐบาลอ่ะมันแก้ได้เว้ยง่ายมากหรือว่าแบบเราจะสามารถทำให้มันไม่มีธุรกิจสีเทาได้เลยนะฮะถ้าเกิดเราแม่งเป็นแบบคนที่มันไม่หนังหมากันนะเพราะมนุษย์แม่งเป็นมนุษย์ฮะมันก็เลยมีแต่ถ้ามนุษย์มันแบบไม่มีความเป็นมนุษย์เมื่อไหร่แบบ ทุกคนแม่ง ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่อ่ะแบบแม่งคิดเหมือนกันหมดอ่ะทุกอย่างมันจะไม่เดินไปไหนเลยเว้ย ไม่รู้ว่าจะสื่อให้เข้าใจยังไงอ่ะแต่คือแบบ ถ้าทุกคนมันซื่อตรงแล้วแบบซื่อสัตย์แล้วก็แบบไม่ทำแหกกฎอ่ะ ข้อดีคือมันจะไม่มีอะไรอุบัติเหตุมันจะแบบอุบัติเหตุมันจะไม่มียกเว้นมันจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าแบบความผิดพลาดของเครื่องจักรที่มันไม่ได้มาจากมนุษย์อ่ะ แต่ความอุบัติเหตุจากมนุษย์มันจะลดลงไปแล้วเว้ยถ้าเกิดทุกคนแม่งเคารพกฎแล้วก็มีความซื่อตรงนะฮะการค้าขายสุจริตมันก็จะไม่มีสแกมเมอร์ไม่มีพวกแฮกเกอร์ที่มันแฮกข้อมูลชาวบ้านเขาเกลียดมากเกลียดแฮกเกอร์เข้าไส้เลยกูเกลียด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 กูอยากจะฆ่าล้างบางแฮกเกอร์ให้หมดทั้งโลกเลยอ่ะกูไม่แคร์ว่ามันจะเป็นฝ่ายไหนแต่คือแบบกูโกรธอะแบบพวกมึงคนทำกูอ่ะกูแบบเอามึงทั้งหมดอ่ะเฮีย โมโหมากนะเว้ยแบบเป็นอะไรวะที่โปรดเถอะมึงอย่ายุ่งกูอ่ะกูยิ่งจิตใจอ่อนไหวแบบแม่งรั่วๆอยู่ไอ้เหี้ยแบบยังจะมาแบบ เนาะ คนเรามันก็เป็นอย่างงี้มันเป็นกันซะอย่างงี้นะฮะ แม่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้ฮะ ผมสาบานนะฮะตรงนี้เลยนะฮะ ด้วยความร่วงผมฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมพูดเรื่องอะไรที่มันเครียดที่มันจะทำให้ผมเครียดนะแต่ถ้าเรื่องธุรกิจสีเทาเนี่ยอันนี้กูพูดได้มันไม่นับว่าเครียดเพราะกูว่ามันตลกดี นะคลิปหน้าแล้วกันถ้าเกิดผมมีเวลาแบบว่างแบบจริงๆนะผมอาจจะหาเวลามาไลฟ์ อาจจะจัดตารางไลฟ์นะครับถ้าผมจัดตารางไลฟ์อะท่านผู้ชมจะมาดูไหม ผมจะ ไม่ได้หวีดวายมากนะฮะผมอาจจะมานั่งแบบ ชิวๆแล้วก็ไลฟ์เพราะผมใช้โทรศัพท์ไลฟ์นะเปลืองแบตนะผมต้องชาร์จแบตก่อนผมต้องอะไรก่อน นะฮะ แล้วก็ถ้าผม จัดตารางไลฟ์จริงๆนะฮะไม่รู้จะมีคนดูไหมแต่ว่าแบบเอาเป็นว่าถ้ามีอย่างน้อย100 sub ขึ้นไปเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนั้นฐานคนดูมันก็น่าจะค่อนข้างจะเหนียวแน่นอยู่แล้ว นะเพราะว่าเราค่อยๆแบบโปรไปทีละนิดไง เพราะว่ามึงขี้เกียจแหละสัตว์มึงไม่ค่อยทำคลิปเหี้ยอะไรเลยมึงทำคลิปแต่ละทีไม่ถึงคลิปน่าเบื่อไอ้สัตว์ <laughs> ข่าวตัวเองนะ แต่ผมจะมีพวกคลิป short อะไรแบบฮาๆแบบที่ผมมันทำอะไรไปเรื่อย ไม่รู้ว่าแบบทำอะไรอ่ะแต่แบบอยากลองเป็นคลิปคล้ายๆ TikTok ดูอาจจะลอง TikTok นะ ถ้าไลฟ์น่าจะเป็นไลฟ์ใน TikTok นะฮะ แบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันไม่รู้จะทำอะไรอะปกติผมเป็นคนดูคลิปยาวเว้ยแต่หลังๆมันเครียดมันเหนื่อยมันแบบดูคลิปยาวแล้วง่วงเพลีย แล้วก่อนชอบดูคลิปยาวมากแบบพวกคลิปเกมแบบยาวๆแบบไม่ใช่ไลฟ์สดนะแต่ว่าแบบดูคลิปยาวๆอ่ะแบบเป็นเกม part หนึ่ง 30-40 นาทีคลิปละชั่วโมงเงี้ย เดี๋ยวนี้ดูหลับไอ้เหี้ย <laughs> เหนื่อย ผมเหนื่อยจะตายเลย ทำอะไรก็ไม่ทำมันยังจะเหนื่อยอีกไอ้เหี้ยกูมันขี้เกียจจริงๆนะฮะถ้าเกิดกูเป็นแมวกูโดนไล่ออกแล้วไอ้สัส <laughs> จริงแบบ นายนี่ไม่ทำอะไรนะวันๆเนี่ยฮะ กวาดก็ไม่กวาดถูก็ไม่ถูอะไรก็ไม่ทำแม่งนั่งโง่ๆชิวๆเนี่ยฮะฉันจ้างเธอมาดูแลบ้านนะฉันไม่ได้จ้างเธอมานั่งโง่ ไอ้เหี้ยเถียงนายจ้างอีกมึงโดนแน่เหี้ยไล่ออกไอ้สัส เดี๋ยวจะไปแบบกูจะไปทำงานที่จับบ้าเดอะฮับแล้วไอ้สัส เดอะฮัทไอ้เหี้ยไม่ใช่เดอะฮับ <laughs> หามุก Star Wars จับบ้าจับบ้าชอบมากนะตัวจับบ้าเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรเล่นได้เยอะเกมเลย ผมไม่เข้าใจความหมายหนังสือหรอกถ้ามันเข้าใจก็ <laughs> นั่นแหละ มันมีอะไรเล่นได้เยอะดีอะเห็นอย่างนี้ผมแบบ พวกที่ เริ่มแต่งนิยายสั้นนะฮะนี่เรียกว่านิยายได้ไหมเป็นเรื่องสั้นดีกว่านะฮะ อะไรที่ผมคิดในหัวได้อะจากแบบโดจินที่ชอบจากส่วนใหญ่ก็เป็นโดจินที่ชอบนะฮะ ก็แบบมีแนวเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่แบบ หายากนะฮะ ผมก็เลยว่า นี่มันหายากนะฮะกูแต่งสนองนี้ตัวเองแม่งแบบแนวที่ชอบเอาอะไรที่ชอบมายำรวมกันนะแม่งแต่ว่าปัญหาคือตอนเนี้ยไม่เหนื่อยมากด้วยความที่โดจินมันเล่าเรื่องด้วยภาพอะมันไม่เล่าเรื่องด้วยหนังสือเพราะเล่าเรื่องด้วยหนังสือแบบยากมากเลยนะเว้ยแบบมันต้องมาเรียบเรียงอะให้มันเป็นย่อหน้าแล้วก็แบบให้มันเป็นแบบเน้นตัวเข้มตรงไหน อะไรไหนมันแม่งไม่มีอารมณ์อะเหี้ยเขียนแบบงานแบบเครียด กูเขียนแล้วเครียดแบบ ไม่เชื่อไม่งเขียนสนองนี้ตัวเองกลายเป็นว่ากูแบบเครียดมากเลยเขียนแบบเพราะว่ากูต้องแบบ เรียบเรียงอะ เหนื่อยมากต้องมาเรียบเรียงอธิบายการกระทำตัวละครแบบอะไรพูดไม่น่าแบบอ๋อ โอ้เหนื่อยแม่งเฮ้ยเครียดเครียดไอ้เหี้ยคือแบบ ที่กูแต่งเสร็จไปเรื่องนึงตอนเนี้ยแม่งแบบยังเทียบไม่ได้กับ แบบนิยายสั้นเรื่องนึงเลยด้วยซ้ำนะมันสั้นมากอ่านแค่ ประมาณ15 นาที20 นาทีก็จบละ แต่ว่าจริงๆนิยายเรื่องหนึ่งเนี่ยทางที่ดีนะฮะควรจะอ่านอย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ โอ้ยเหี้ยกูนั่งแต่งเรื่องประมาณ นั่ง speedrun แต่งเรื่องอะ เป็นแบบเพราะว่า run งานทีเดียวให้มันเสร็จ ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง นะฮะถึง สองทุ่มสี่สิบ แล้วกันตีไป สองทุ่มสี่สิบ ถึงประมาณเกือบ 5 ทุ่มอ่ะ แล้วก็อัพ เรื่องแรกลงนะฮะ ไม่มีปกไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพราะว่ากูวาดภาพไม่เก่ง ไหนก็ไหนๆแล้วมันแบบเวลาวันนี้กูมีเยอะมากเลยกูหาอะไรแบบมาคุยเล่นแม่ง หาอะไรมาเล่นแม่งมาเล่นอะไรกันดีกว่าท่านผู้ชม มีอะไรบ้าง มี นี่ เฮ้ยมันจะ โดน ไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้แล้วกัน เอาอ่านเต็มมาไม่ได้กลัว อุ้ยแม่งเอ้ย เวลาก็หมดแล้วแต่คนในบ้านมาแล้วพอแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะผู้ชมบ๊ายบาย <laughs> มันเป็นที่เคียวบุรีนะ